สมัยนั้นที่สร้างโรงเรียนเริ่มสร้างกันยังไงคะ
เริ่มสร้างนี่คือว่าต่อชดมาในหลวงมาก็ว่าจะสร้างโรงเรียนให้นะแต่ทีนี้ก็ว่าจะฝากให้ลุงต่อชดมาสร้างเอาครูต่อชดมาสอน
ค่ะ ค่ะ
พ่อเด็กก็มีแล้วนะ
อืมอืม
พ่อพ่อเด็กนี่เรียนกลางวันนะพ่อเฒ่าพ่อแก่นี่เรียนกลางคืนนะ
ค่ะ อืม
ไม่มีไฟมืดๆเลย
เอาแล้วเรียนกันยังไง
ใต้ใต้ต่างกินต่างกินเรียนขายอ่ะเตียงขายอ่ะ
อ๋อ อ่าจุดตะเกียงจุดเทียนไขเอา
นะเตียงขาย
เรียน
นะก็อยู่ไปอยู่มาโอ้ไม่เอาแล้วนะก็ปล่อยให้พ่อเด็กๆสนุกสนานให้เด็กๆเขาเรียนนะ
อืม ให้เด็กๆเรียนกัน
ไม่เรียนมันไม่รู้มาสักทีหรอกอย่าให้เขาเรียนให้เขารู้
เป็น อืมเขาจะได้เป็นจะได้ช่วย
อ่ามันก็อย่า จะได้ช่วยช่วยพ่อช่วยแม่
อืม
ช่วย ถ้าว่าคนที่มีหูก็เข้าใจก็ได้ช่วยบ้านมึงไป
อ่าได้เรียนสูงๆช่วยบ้านเมืองได้
เรียน ไปก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นหมอก็มีเป็นเป็นอาจารย์ก็มี
อีกครั้งที่พระองค์พระราชทานความช่วยเหลือลงมา เพื่อให้ที่นี่มีโรงเรียนที่มั่นคงและแข็งแรงขึ้น
อันนี้คือเป็นอาคารเรียนหลังแรกที่ได้รับเงินพระราชทานมาใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
แล้วแต่ก่อนบรรยากาศของโรงเรียนที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ผมเรียนที่นี่คือเริ่มเรียนตั้งแต่ อ่าเขาเรียกว่าปอขี้ไก่ปอขี้เป็ดเนาะ <laughs> แล้วปอปอมูลนะครับเมื่อก่อนนี่บรรยากาศของโรงเรียนที่นี่นี่มันแบบ รักกันมากครับแล้วอยู่กับครูตำรวจตระเวนชายแดนนะครับได้มีโอกาสนะครับ รับเสด็จหลายครั้งเหมือนกันนะครับตั้งแต่เด็กๆนะครับ
หลายครั้งที่อาคารไม้แห่งนี้ได้ใช้เป็นที่รับเสด็จในหลวงของครูใหญ่หลายๆคน ครูนิพนธ์ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ท่านจะทรง ตรัสกับ กับผมในฐานะครูนะก็แบบกันเองแล้วใกล้ชิดแบบเรียนกันใกล้ชิดเงี้ยถามไปครูนักเรียนเป็นไงบ้าง เรียนหนังสือ สนใจเรียนการหนังสือไหม อย่างท่านเวลาไปเยี่ยมชาวไทยภูเขาเนี่ยท่านจะเดินเข้าในบ้านแล้วก็เดินไปดู สวนมั่งเนี่ย แบบ แบบไม่ถือพระองค์อ่ะ ไม่ถือพระองค์
นี่เองคือการแก้ปัญหาด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้งของพระองค์ท่าน เมื่อกำแพงแห่งความหวาดระแวงถูกทลายลง เกิดเป็นความไว้วางใจเข้ามาแทนที่ ชาวเขาก็เริ่มเปิดรับการพัฒนา
ท่านมาแล้วท่านเป็นตัวเชื่อมที่ทำให้เราเข้าใจว่า อย่าไอคนภายนอกเนี่ยก็เหมือนท่านนะครับคือท่านมาแบบกันเองมากมานั่งนะมากินข้าวเลยนะครับเข้าบ้านโอ้บ้านนี้มืดเหรอบ้านคือเดินมาแล้วจับไม้จับมือชาวบ้านคือมันเป็นภาพที่แบบรู้สึกว่า เออท่านเป็นกันเองกับ กับกับชาวบ้านกับคนถึงแม้จะอยู่หลังเขาถึงแม้จะอยู่ที่แบบ บนถิ่นทุรกันดารแบบนี้
ท่าน ได้ มองมากมองมองวิสัยทัศน์ กว้างและไกลมาก นะเป็นพระมหากษัตริย์ที่โอ้โหยอมรับถ้าไปส่งเสริมกับผู้ที่โตแล้วเนี่ยหนึ่ง อะไรไม่เข้าทำนองที่ว่าไม่แก่แต่ยากไม่อ่อนแต่ง่ายอ่ะคือการสื่อสารการพูด การฟังการอะไรก็ไม่สื่อสารก็ไม่เข้าใจไงแต่เด็กเนี่ยเมื่อเด็กเนี่ยมีการศึกษาขึ้นเนี่ยรู้สึกว่าจะ พูดก็เข้าใจฟังก็รู้เรื่อง การแนะนำอะไรก็ไม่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 เป็นอุปสรรคในการที่จะ แนะนำในการที่จะพัฒนา ในในด้านต่างๆ
อาคารไม้ที่เหลือเพียงหลังเดียววันนี้ได้รับการบูรณะใหม่และใช้เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ส่วนโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์หนึ่งได้เข้ามาอยู่ในความดูแลของกระทรวงศึกษาธิการหลายปีแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเด็กๆทุกคนก็รู้ว่าพวกเขาคือกล้าไม้ต้นเล็กที่ก่อเกิดมาจากแนวพระราชดำริของในหลวง และจะต้องเติบโตไปเพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศนี้ในวันข้างหน้า
ครูขาละละละเวลา
ยิ่งได้เห็นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของผู้คนในหมู่บ้าน ก็ยิ่งทำให้เข้าใจว่าโรงเรียนมีบทบาทลึกซึ้งมากกว่าแค่การสอนหนังสือ เพราะความรู้ที่พวกเขาได้รับนี้เองเป็นการเตรียมพวกเขาให้พร้อม พร้อมที่จะเปิดรับสู่การพัฒนาในด้านต่างๆและตามทันการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น กระทั่งสามารถพลิกชีวิตผันอาชีพมาสู่ความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนกว่า
พระองค์ก็ไม่เคยที่จะเอาสิ่งของอะไรนะให้ชาวบ้านแต่พระองค์จะเน้นเรื่องของเอ่อเรื่องของความเข้าใจแล้วก็ เรื่องของความรู้นะฮะมากกว่าด้านอื่นๆพอของเรานะถ้ามีความรู้แล้วนะฮะก็จะพัฒนาด้านอื่นๆนั้น มันก็จะยั่งยืนแล้วก็มั่นคงกว่านะฮะ
จริงๆแล้วถามว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของถ้าเป็นส่วนตัวผมเนี่ยก็คือผมเลยนะครับ
ค่ะ
ว่าจากการที่เราได้เรียนหนังสือนะครับได้เรียนหนังสือแล้วก็ได้ ประกอบอาชีพ
แล้วพ่อหลวงได้นำแนวคิดหรือว่าวิธีปฏิบัติอะไรของพระองค์ท่านมามามาใช้กับ กับงานกับชีวิตประจำวันบ้างไหมคะ
ก็เมื่อก่อนสมัยก่อนนี่ตชดเขาก็ เขาพูดคำเดียวฮะต้อง ทดแทนคุณแผ่นดิน เมื่อเราเรียนหนังสือแล้วรู้แล้วเราก็กลับมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของเรา
อืม
บนดอยของเราเพราะว่ายังมีอะไรอีกเยอะเนี่ยเพราะฉะนั้นในหลวงท่านได้บอกไว้ให้กับตชดแล้วมาฝากบอกพวกเราอย่างเงี้ย
แม้รอยพระบาทของในหลวงที่เคยเสด็จมาจะเลือนไปแล้ว แต่แนวพระราชดำริของพระองค์ในวันนั้นได้ฝากรอยทางแห่งการพัฒนาในทุกๆด้านไว้ให้หมู่บ้านม้งดอยปุย เช่นเดียวกับพื้นที่ทั่วทุกหนแห่งของประเทศ เพราะไม่มีที่ใดไกลเกินสายพระเนตร โรงเรียนของพ่อจึงได้รับการก่อตั้งขึ้น เพื่อให้คนทุกระดับ ทุกพื้นที่ และทุกวัยได้เข้าถึงโอกาสทางการศึกษาอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนร่มเกล้า โรงเรียนที่มอบโอกาสนี้ให้กับนักเรียนในพื้นที่ชายแดน ซึ่งประสบปัญหาจากอุดมการณ์ที่แตกต่างทางการเมืองในสมัยนั้น เด็กๆที่ถูกทอดทิ้งจากสังคม ด้วยมีครอบครัวป่วยเป็นโรคเรื้อน ก็ได้รับโอกาสจากโรงเรียนราชประชาสมาสัย และเมื่อภัยพิบัติครั้งใหญ่ได้พัดพาเอาโอกาสทางการศึกษาของพวกเขาหายไป น้ำพระทัยจากในหลวงก็หลั่งมาถึงพร้อมกับโรงเรียนใหม่ที่ชื่อว่าราชประชานุเคราะห์ ระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมจากห้องเรียนต้นทางของโรงเรียนวังไกลกังวล ก็ได้ขยายโอกาสการเรียนรู้ไปสู่พื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศ จนกลายเป็นต้นแบบเทคโนโลยีที่ได้รับการยอมรับในประสิทธิภาพแห่งหนึ่งของโลก โอกาสยังเปิดกว้างขึ้นสำหรับผู้ใหญ่ด้วยเช่นกัน ที่โรงเรียนพระดาบส นักเรียนจะได้รับการฝึกสอนอาชีพ ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาเรียนรู้ตลอดชีวิต และพระองค์ยังพระราชทานทุนการศึกษาเพื่อสร้างคนให้กลับมาเป็นกำลังสำคัญของชาติ จวบจนทุกวันนี้
โตขึ้นอยากเป็นอะไร
โตขึ้นอยากเป็นพยาบาลค่ะ
อยากเป็นพยาบาลคนนี้เหรอคะ
คุณหมอค่ะ
อืม
เป็นคุณครูค่ะ
แล้วจะกลับมาสอนที่นี่ป่ะ
สอนค่ะ
อืม
แล้วโรงเรียนก็ผูกพันกลายเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ เช่นเดียวกับการศึกษาที่เป็นส่วนสำคัญยิ่งของการพัฒนาประเทศ วันนี้สินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุด ที่ในหลวงพระราชทานไว้ให้กับพวกเราทุกคนก็คือความรู้นั่นเอง จะมีประเทศไหนในโลกอีกไหมที่โชคดีอย่างคนไทยที่ได้มีครูอย่างพระองค์ท่าน ครูที่เป็นมิ่งขวัญของคนทั้งแผ่นดิน
ประเทศชาติของเราจะเจริญหรือเสื่อมลงนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับการศึกษาของประชาชนแต่ละคนเป็นสำคัญ ผลการศึกษาอบรมในวันนี้ จะเป็นเครื่องกำหนดอนาคตของชาติในวันข้างหน้า
ช่วงท้ายของบ้านสีขาวประจำวันนี้แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะคะแล้วถ้าเผื่อดูไม่ทันดูรีรันอีกครั้งหนึ่งวันอังคาร สิบโมงเช้าเราย้ายไปอยู่ตรงนั้นแล้วล่ะค่ะเรื่องราวสิ่งดีๆวันนี้แล้วก็ดอกไม้ที่เห็นข้างด้านหน้าเนี่ยสวยมากมายทีเดียวจริงๆแล้วดิฉันจะพูดตั้งแต่ช่วงแรกแล้ววันนี้ทราบว่าเปิ้ลป่วยไม่สบาย คุณเปิ้ลพงษ์พิลาสเหมือนกันชื่อเปิ้ลเหมือนกันนี่แหละโชติกะเสถียรจาก Flower Studio ค่ะได้นำดอกไม้ช่อโตอันนี้มาเยี่ยมถึงสตูดิโอของเราตรงนี้ทีเดียวละค่ะต้องกราบขอบพระคุณพี่เปิ้ลมากทีเดียวแล้วนะคะสำหรับดอกไม้สวยๆจาก Flower Studio อยู่ที่เมือง Studio City ค่ะคุณคุณก็ไปดูกันได้นะตรงข้ามกับเยื้องๆกับ Vegan Place นั่นแหละนี่แหละตรงนี้แหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกไม้อะไรกิฟก็เออเยอะแยะไปหมดละค่ะติดต่อได้เอาละค่ะปิดท้ายล่ำลากับดิฉันหยิบยกเลือกมาหนึ่งโครงการเป็นโครงการแรกในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะที่มีต่อปวงชนชาวไทยแค่บางส่วนเท่านั้นเองอยากจะให้คุณคุณได้ซาบซึ้งถึง พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านแล้วก็สิ่งดีๆที่พระองค์ท่านได้ให้ต่อปวงชนชาวไทยเป็นโครงการแรกจะไปที่ไหนไปดูกันแล้วก็ล่ำลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้ติดตามได้ใหม่นะคะวันเสาร์หน้าทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มครึ่งทางแนททีวีที่นี่ที่เดียวขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ